ดูให้ดีก่อนเอาไปขายรับซื้อแบงค์ยี่สิบบาทแบบสิบสองรุ่นนี้ใบละ สองพัน บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองครับใครมีธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองรุ่นนี้ครับรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดมีธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบสองรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับทุกท่านจะได้รู้นะว่ามันจะมีแค่บางใบนะฟังดีๆนะมันจะมีแค่บางใบเนี่ยทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นถึงใบละ สองพัน บาทมันหนึ่งร้อยเท่าจากราคาหน้าธนบัตรนะครับผมเชื่อเพื่อนๆร้อยละเจ็ดสิบนะที่นี้ไม่เคยสังเกตครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะขอแชร์ก่อนครับสวัสดีพี่ประยุทธ์นะฮะสวัสดีพี่เวียงนะครับสวัสดีพี่สุเชษฐ์นะครับสวัสดีพี่อนันต์นะฮะสวัสดีคุณรัตดานะครับสวัสดีพี่แพทนะครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะฮะใครแชร์ขอให้รวยนะครับอ่านี่ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะลายมันเยอะมากๆนะครับนี่ฮะเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนนะครับบ้านใดนะครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะฮะกาน้ำชาถ้วยกระเบื้องนะครับชามช้อนนะครับที่เป็นกระเบื้องเก่านะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะรับซื้อตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะฟังดีๆนะครับมีราคาตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะครับดูนะฮะใครมีนะครับยินดีรับซื้อนะเครื่องเงินครับนี่พวกเครื่องเงินนะเครื่องเงินที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อดีให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะเรารับหมดนะครับมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาได้นะครับพวกเครื่องเบญจรงค์นะฮะ ถ้วยชามเบญจรงค์แบบนี้ใบหนึ่งหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับใครมี add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งมาประเมินราคานะมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับมาครับมาครับเรามาดูกันดีกว่าสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะครับสวัสดีขอบคุณพี่น้องเหมยนะครับบอกว่าแชร์แล้วครับพี่นี่นี้บอกว่าอยากขายแต่ติดต่อไม่เป็นทำยังไง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับพี่นี่นี่ฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีใครกดหนึ่งขอให้รวยนะครับสวัสดีพี่อูนะครับแฟน FC จากลพบุรีพี่อูบอกว่าลพบุรีหนาวแล้วฮะอ่านี่ครับใคร ใครมีแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้ฮะรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาเลยครับผมวันนี้มาชี้แจงกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันขายได้จริงนะสวัสดีพี่สิริภพนะครับ FC จากนิวยอร์กครับมามามาระหว่างรอเพื่อนๆเรามาดูอย่างอื่นก่อนครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อในราคาเหรียญหนึ่งฟังดีนะครับสตาร์ทที่เหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทคือเหรียญรุ่นนี้ครับ คือเหรียญรุ่นนี้ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินครับดูที่ใต้คำว่าบาทหนึ่งครับจะมีโค้ดลับอยู่ดูดีๆนะครับใต้คำว่าบาทหนึ่งจะมีโค้ดลับอยู่ใครมีโค้ดสามตัวนี้ฮะ ใครมีโค้ดสามตัวนี้อยู่บนเหรียญนะครับผมรับซื้อนะหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นห้าพันถึงหนึ่งเหรียญห้าหมื่นบาทดูนะครับเลขหนึ่งสองศูนย์ครับใต้คำว่าบาทหนึ่งจะมีเลขหนึ่งสองศูนย์อยู่ครับนี่ฮะแบบนี้ครับยินดีรับซื้อครับนี่ฮะ capture ครับนี่คือด้านหลังครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับแบบนี้หายากแต่ขายได้จริงครับ capture เก็บไว้ให้ลูกหลานดูครับอ่าอันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านหน้าครับดูนะฮะจุดสังเกตนะครับรอสอหนึ่งสองศูนย์จะต้องมีหนวดหรือมีเขี้ยวเพื่อนๆเห็นเขี้ยวแท่งนี้ไหมครับจะเหรียญจะสึกขนาดไหนจะจำเป็นจะต้องมีเขี้ยวแบบนี้นะครับนะผมยินดีรับซื้อเด้อนี่ฮะลอนผมตรงนี้ผมก็รับซื้อครับใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาผมยินดีรับซื้อนะครับนี่ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมาครับมาครับมีคนบอกว่าคุณดำรงศักดิ์บอกว่าเอาไปขายแล้วไม่ซื้อสักเหรียญ นะอะไรเนี่ยเอาแต่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นเองเสียใจพี่ดำรงศักดิ์เหลาทองอาจจะเอาเหรียญที่ไม่นิยมมาแล้วทึกทักไปเองฟังดีๆนะครับแล้วทึกทักไปเองว่าเหรียญของท่านมีราคาเพียงแค่พี่ดำรงศักดิ์เหลาทองเปิดใจแล้วศึกษาฟังดีๆนะครับเปิดใจแล้วศึกษาตามแบบที่ผมบอกท่านต้องศึกษาครับไม่ใช่ท่านอยู่ดีๆหยิบนู่นหยิบนี่มาเหรียญเนี่ยมันเยอะแยะมากมายแต่พี่ดำรงศักดิ์ไม่สังเกตครับพี่ดำรงศักดิ์เปิดใจเชื่อผมพี่จะได้รับเงินต้องเปิดใจนะครับเปิดใจดูแล้วก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยว่าที่บ้านของท่านเนี่ยเก็บเหรียญแบบนี้ไว้หรือเปล่าอ่าฟังดีๆครับที่บ้านของท่านเก็บเหรียญแบบนี้ไว้หรือเปล่าถ้าที่บ้านของท่านเก็บเหรียญพี่ดำรงศักดิ์เก็บเหรียญไว้เก็บแบงค์ไว้ท่านก็มารับเงินสดครับพี่ดำรงศักดิ์เคยมาร้านผมพี่ดำรงศักดิ์เห็นคนต่อคิวไหม เห็นคนต่อคิวมาขายแล้วรับเงินสดไหมครับพี่ดำรงศักดิ์ไม่คิดอะว่าเฮ้ยคนประเภทนี้เพื่อนๆพี่ๆอีกหลายๆท่านเนี่ยมาถึงเขารับเงินสดเขารับจากอะไรดูจากเหตุผลครับพี่ดำรงศักดิ์ครับเชื่อผมของพี่ดำรงศักดิ์อาจจะยังไม่เล่นหรืออาจจะยังไม่แท้ฟังดีนะครับเปิดใจแล้วศึกษาครับเชื่อผมอ่าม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 าดูนะครับนี่คือเหรียญตาแผ่นดินรอสอหนึ่งสองศูนย์นะครับนี่ฮะดูใต้คำว่าบาทหนึ่งครับ <coughs> อืมกราบขออภัยนะครับ ดูใต้คำว่าบาทหนึ่งครับ จะมีเลขหนึ่งสองศูนย์แบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น capture นะครับ capture ครับ ไปครับลำดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญสิบบาทครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ บางเหรียญมีราคาฟังดีนะครับ อย่างเช่นเหรียญเหรียญนี้มีราคาเหรียญหนึ่งเป็นพัน ดูฮะ มันมีมันมีราคาเกิดจากเป็นพันได้จากอะไรดูที่ไส้ครับ เพื่อนๆดูที่ไส้ทองเหลืองเห็นไหมฮะ ไส้ทองเหลืองเนี่ยกินเข้าไปอยู่ในไส้นิกเกิล แล้วพอมาดูฝั่งนี้ครับ ไส้นิกเกิลก็กินเข้ามาอยู่ในไส้ของทองเหลืองอ่าใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญหลักพัน ฟังดีนะครับหนึ่งเหรียญหลักพัน ผมก็ว่าฟังแล้วเสียเวลาว่ะอ่ามาครับมาครับ พี่คุณอะไรเนี่ย นายชัย นายชัยไพลินใจดีนะครับ ถ้าบอกว่าฟังแล้วเสียเวลารบกวนครับเลื่อนฟีดครับ ผมไม่ได้มาบีบบังคับคุณให้คุณมาดูผมอ่าฟังดีนะครับ ผมไม่ได้บีบบังคับคุณให้คุณมาดูผม คุณต่างหากที่สอมาดูผมเองอ่าฟังดีๆครับดูนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ แบบไส้เลื่อนนะฮะพูดดีๆนะครับ พูดไม่ดีผมฟ้องเด้อช่วงนี้กำลังหิวจะเอาเงินไปซื้ออาหารหมาอ่าใครพูดไม่ดีผมฟ้องนะครับ ตอนนี้นะฮะพูดไม่ดีฟ้องเลย เอาเงินไปซื้ออาหารหมาดีกว่าขี้เกียจทะเลาะกับคนพวกนี้ดูนะครับ ถ้าไส้ทองเหลืองกินเข้ามาที่ไส้ของนิกเกิลแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยหลักพันสภาพสวยหนึ่งเหรียญหลักพันนะครับอ่าใครมีนะครับ ก็ยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับอ่ามาครับมาครับ มีคนบอกว่า นี่พี่แบงค์เอามาขายพี่แบงค์แล้วรับเงิน สี่หมื่น บาทกลับบ้านนี่เพื่อนๆพี่ๆลองดูครับ เพื่อนๆพี่ๆลองดูครับ ผมไม่สามารถหลอกคนฟังดีๆนะอ่ะเนี่ยอ่ะอธิบายก่อน ผมไม่สามารถหลอกคนทั้งล้านกว่าคนได้ คุณเชื่อไหม FC ของผมทางช่องทาง YouTube เนี่ยเกือบหนึ่งล้าน sub คนติดตามของผมทางช่องทาง Facebook ล้านกว่าท่าน ผมถามว่าผมสามารถหลอกคนสองล้านกว่าได้ไหม ถ้าผมหลอกคนสองล้านกว่าได้ ผมไม่มาทำคลิปหรอกครับ เชื่อผมไอยอดไลค์ยอดแชร์ที่ทุกท่านจินตนาการเนี่ยฟังดีๆนะ ยอดไลค์ยอดแชร์ที่ทุกท่านจินตนาการเนี่ย ซื้อได้แค่แบบเศษตังค์อ่ะสำหรับผมนะเงินที่ได้มาจากตรงเนี้ย มันเป็นเพียงแค่เศษตังค์เงินหลักหมื่นก็จริงอ่ะสองหมื่นสามหมื่นแต่มันเป็นแค่เศษตังค์เอาตรงๆนะ โอ้ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดคำคำนี้เลยอ่ามาครับมาครับมาครับ เรามาดูกันดีกว่า โอ้ช้าไปหลายนาทีแล้วมาครับมาครับ ให้ทุกท่านดูอีกหนึ่งเหรียญเอาอะไรดูดี นี่ครับ นี่คือเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทครับอ่านี่คือเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทครับ ปีคนพิการสากลเพื่อนๆดูนะครับ ปีคนพิการสากลแบบนี้ใครมีนะครับ ถ้าเป็นแบบขัดเงาเหรียญหนึ่งห้าหมื่นอ่ ไม่ชอบแล้วทำไมต้องมาเม้นเกรียนกันว่าแปลกใช่ครับใครไม่ชอบไม่ต้องดูที่นี่รับเฉพาะ FC นะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูรับเฉพาะ FC ครับผมไม่อยากจะมาอธิบายให้เสียเวลา FC เนี่ยคนดูไลฟ์สดผมเนี่ยตอนนี้ สองพัน ท่าน สองพัน ท่านคุณคิดว่าคน สองพัน คนเนี่ยผมหลอกได้เหรอโอ้โหใช้สมองหน่อยครับใช้สมองหน่อยนะใช้สมองหน่อยพี่เนี่ยใช้สมองเนี่ยสมองส่วนท้ายๆก็ใช้สมองส่วนท้ายๆของพี่คิดถึงแม้มันจะมีน้อยนิดนะพวกที่พิมพ์เข้ามาเกรียนนะถึงแม้มันจะมีน้อยนิดเอาสมองเนี่ยคิดคิดใส่ส้นตีนอุ้ย โทษครับใส่ใส่เท้าแล้วคิดนะไม่เอาไม่เอาไปไปไปนี่คือเหรียญปีคนพิการสากลครับหน้าเหรียญเขียนว่าสองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆดูนะครับหน้าเหรียญเขียนสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วสภาพสวยแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งอัน สองหมื่น บาทครับหนึ่งอัน สองหมื่น บาทครับแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อนะครับนี่ฮะเหรียญรัชกาลที่เก้าเหรียญเหรียญนี้มีราคาครับหนึ่งเหรียญ สองหมื่น บาทสภาพสวยแบบนี้นะครับสวยไม่มีรอยแบบนี้ สองหมื่น บาทแน่นอนครับ capture ครับ capture ครับอ่า capture ครับนี่มีหลายท่านบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ออกไปใช่ครับไม่ชอบก็ออกไปไม่ต้องมาดูปล่อยให้คน สองพัน สามพัน คนดูผมถามว่าคุณออกไปคนสองคนน่ะเพจผมไม่กระเทือนหรอกเอาตรงๆนะเพจผมไม่กระเทือนหรอกครับอ่านี่ครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะเหรียญละ สองหมื่น บาท capture ครับ capture ครับหรือถ้าเกิดท่านใดอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านมีพระเครื่องมีพดด้วงนี่ครับอันนี้เป็นเงินพดด้วงครับใครมีเงินพดด้วงแบบนี้ผมรับซื้อนะไซส์ใหญ่เม็ดหนึ่งสตาร์ทที่ ห้าหมื่น บาทนะครับใครมีเม็ดใหญ่แบบนี้สตาร์ทที่ ห้าหมื่น บาท สี่บาทนะครับอันนี้สองบาทสตาร์ทที่เม็ดละ สองหมื่น นะครับนี่ฮะเม็ดบาทก็สตาร์ทที่เม็ดหนึ่งห้าร้อยถึงเม็ดละ สามพัน บาทนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้พระเครื่องครับนี่คือพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรครับนี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญหลวงปู่ทวดครับผมยินดีรับเช่านะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับพระเลี่ยมทองพระทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองอีกนะครับอ่าใครมีนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งมาประเมินราคาได้นะนี่คือเหรียญจีนครับเหรียญจีนที่อยู่ในยุคนายพลหยวนซื้อไข่ครับนี่คือเหรียญในยุคล่าอาณานิคมเช่นเดียวกันใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง สองพันถึงเหรียญละ สองแสน บาทนะครับนี่ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยตามหน้าจอครับเดินหรือใครอยากจะเดินทางย้ำนะครับใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะตามแผนที่ตามหน้าจอเลยครับมาครับมาครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทครับท่านใดครับที่เห็นธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองรุ่นนี้หรือว่ามีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ รบ รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับแบบนี้หายากครับอ่า ใครที่ส่งไลน์มาแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้ตอบฟังดีนะครับผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านไม่มีราคานะครับฟังดีๆนะของของท่านไม่มีราคามาครับมาครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามันจะมีแค่บางใบครับว่ามันจะมีแค่บางใบที่ขายได้ฟังดีๆนะครับที่ขายได้ใบหนึ่ง สองพัน บาทให้เพื่อนๆสังเกตครับ เพื่อนๆลองสังเกตครับนี่คือธนบัตรที่ผมบอกครับอ่านี่คือธนบัตรที่ผมบอกพี่รัตนศาสตร์บอกว่าใครไม่เชื่ออยากให้มาดูที่ร้านคุณแบงค์จริงๆต่อคิวเพียบเก้าอี้รับแขกเต็มหน้าร้านครับใช่ครับขอบพระคุณนะครับพี่ขอบพระคุณจากใจเลยนะครับนี่ฮะอ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวจะเนี่ยไม่เชื่อมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่จริงหรอกแม่งหลอกลวงปั่นเอายอดวิวปั่นเอายอดไลค์ยอดไลค์แลกข้าวไม่ได้นะ ฟังดีๆนะครับยอดไลค์สำหรับผมเนี่ยไม่มีค่านะแลกข้าวไม่ได้แต่ยอดไลค์คืออะไรครับยอดไลค์คือกำลังใจเพื่อนๆยอดไลค์คือกำลังใจที่เพื่อนๆพี่ๆมอบให้ผมฟังดีๆนะครับมอบให้ผมนะนี่นี่ดูอย่างพี่รัตนศาสตร์นะครับขอบพระคุณนะครับพี่ครับ มาครับมาครับหลายท่านดูครับดูฮะธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้ผิดปกติตรงไหนบอกผมหน่อยครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองดูผิวเผินเหมือนกับธนบัตรแบบปกติทุกประการนะครับนี่คือด้านหน้าครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังครับใครมีธนบัตรแบบนี้ดูตามแบบที่ผมบอกนะครับอ่าสวัสดี FC ทั้ง สามพัน ท่านนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับวันอาทิตย์ร้านก็เปิดนะฟังดีๆนะครับวันอาทิตย์ร้านก็เปิดอ่ามีคนบอกแล้วมีคนเฉลยมาแล้วครับพี่อะไรเนี่ยพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยออกครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหายไปแล้ว พี่อะไรเนี่ยพี่มากนะครับพี่มากสายุมภูสยมภูนะครับนี่ฮะบอกมาแล้วว่าเลขได้เคลื่อนลงมาที่ คำว่ารัฐบาลไทยพี่มีคนบอกว่าส่ง inbox เข้ามาไม่อ่าน inbox ไม่อ่านนะครับส่งมาได้แต่ข้อความทางไลน์นะครับดูนะเลขใบนี้ธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้นะครับมันได้เคลื่อนลงมาอยู่ที่ด้านล่างนี่คือธนบัตรแบบปกติครับนี่คือธนบัตรแบบปกติธนบัตรแบบนี้สังเกตง่ายๆฟังดีนะครับสังเกตง่ายๆดูนะฮะ ดูครับ นี่ธนบัตรแบบผิดปกติเห็นอะไรไหมครับดูนะฮะตัวเลขอันนี้ได้เลื่อนลงมาอยู่ที่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นธนบัตรชนิดใดชนิดราคาใดหากตัวเลขพิมพ์ลงมาเคลื่อนเคลื่อนแบบนี้มีราคานะครับใครมีธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้แล้วตัวเลขเคลื่อนมาแบบนี้เป็นสภาพใหม่ครับฟังดีๆนะแล้วเป็นสภาพใหม่ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบ สองพัน บาทครับหนึ่งใบ สองพัน บาทแหนบละ สองแสน ครับอ่า capture ครับ capture ครับอ่าเดี๋ยวผมชี้ดูนี่คือจุดแรกครับ capture ครับ capture ครับแบบนี้หายากครับมีคนบอกว่าแบงค์ยี่สิบแบบนี้มีหลายใบเลยดูนะฮะไม่มีดราม่านะครับไม่ใช่ทุกใบจะขายได้ครับนี่คือเลขที่เคลื่อนลงมา นี่ก็คือเลขที่เคลื่อนลงมาใครมีสภาพใหม่นะครับฟังดีๆนะใครมีสภาพใหม่ผมรับซื้อครับหนึ่งใบ สองพัน บาทครับอ่า capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับ อ่า capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีฟังดีนะครับเผื่อทุกท่านอาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้ก็ได้นะครับ capture ครับอ่าเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบยี่สิบสองที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาใบหนึ่ง สองพัน บาทแต่ไม่ใช่แบบธรรมดานะครับใครมีธนบัตรแบบนี้รบกวนดูตามคลิปแบบที่ผมบอกศึกษาตามแบบที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อไลน์มันเยอะมากๆนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้งเกือบ สามพัน ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ